มาที่ละครที่หลายคนนะคะ ถามถึงค่ะนั่นก็คือเรื่องตราบฟ้ามีตะวันนะคะ ของค่ายโซนิกบูมค่ะทั้งพี่ก้องแล้วก็ผู้จัด
ค่ะ
คือพี่ชุเนี่ยนะคะก็บอกว่าจะได้ชมกันปลายปีนี้แน่ๆนะคะ
ค่ะ
แล้วเราก็เลยไปสัมภาษณ์ตัวของหมาก ซึ่งรับบทเป็นพี่อาทิตย์นะคะแล้วก็สัมภาษณ์เก้ารับบทเป็นแป้งนะคะว่าตรงกับ
ค่ะ แป้ง
character เนี่ยมากน้อยแค่ไหน
ให้เขาเมาส์กัน
ใช่ค่ะอ่ะ ไปฟังเลยค่ะ
พี่หมากถ่ายมาได้ดีจริง ๆ เพราะว่าหนึ่งคือพี่อาทิตย์อ่ะเป็นคนใจร้อน พี่หมากอ่ะเขามีความใจร้อน
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โอ้นึกว่าจะชม
แล้วพอมันบวกกับเป็นเขาอย่างเงี้ยเขามีเขามีเสน่ห์อยู่แล้วไงคะมันเลยทำให้เราเรารู้สึก ไปกับเขาแล้วเขาเขาคือพี่อาทิตย์จริงๆอะค่ะเราก็รู้สึกรักพี่อาทิตย์จริงๆเพราะว่าเขาถ่ายทอดออกมาได้ดีมาก
เขาก็เก่งมากๆครับผมผมอ่านบทตอนแรกอะนึกว่าจะแบบเฮ้ยเล่นยากมากต้องใช้เวลาต้องใช้นู่นนี่แต่ว่าพอ
ยากเนาะ
action ปุ๊บเขาทำได้เลยแสดงว่าเขาแบบเขาเข้าใจ มากๆแล้วก็เขาเล่นชัดมากๆอยู่แล้วตาเขาชัดมากเวลาเขาจะสื่ออะไรออกมาชัดมากครับผมก็เนี่ยเดี๋ยวรอดูรอดูเก่งเก่งจริงๆ
ค่ะอดใจรอนะคะสำหรับเรื่องนี้ตราบฟ้ามีตะวันค่ะ
มีตะวัน